สวัสดีนะคะทุกท่านประกันเหมือนกันใครว่าเหมือนกันนะคะวันนี้พบกับ EP3 ซึ่งใช้เวลายาวสักหน่อยนะคะแต่เพื่อนๆคะอยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังเรื่องนี้ค่ะเหตุผลเพราะว่ามันเป็นความลับทางการเงินที่อันดามั่นใจว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านมากๆค่ะเพื่อนๆลองฟังดูนะคะติดตามได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ part แรกนะคะเป็นเรื่องของ Asset Design นะคะซึ่งเป็นนวัตกรรมทางการเงินออมเงินอย่างไรสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะโดยที่ไม่มีวันลดหมดยุบนะคะฟังดูอาจจะเว่อร์ๆนิดนึงค่ะแล้วทำไมเราต้องออกแบบการเงินชั่วชีวิตนะคะเหตุผลเพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่คิดว่าเกษียณปุ๊บแล้วตายปั๊บอันนี้เป็นความเชื่อนะคะแต่ความจริงไม่ใช่นะคะเกษียณชีวิตรายได้น่าจะหยุดแต่รายจ่ายหยุดไหมคะ ไม่หยุดนะคะ การวางแผนเกษียณสำหรับคนไทยนะคะยากมากด้วย2เหตุผลค่ะเหตุผลที่1คือเห็นด้วยไหมคะว่าเราไม่รู้วันตายค่ะถ้าเรารู้ว่าเราตายอายุ65การวางแผนเกษียณง่ายไหมคะง่ายเลยถูกไหมคะปัญหาที่1ค่ะอันดาเองก็ช่วยท่านแก้ปัญหานี้ไม่ได้นะคะแต่ปัญหาที่2ค่ะเวลาที่เราเก็บเงินออมเงินค่ะธรรมชาติของเงินก็คือว่าใช้แล้วหมดไปไหมคะหมดมันลดมันหมดมันยุบไงคะแต่วันนี้ค่ะปัญหานี้ เพื่อนๆฟังดีๆนะคะปัญหานี้ค่ะที่ใครๆยังแก้ไม่ได้แต่เราแก้ได้ดีไหมคะ ถ้าท่านออมเงินเก็บเงินแล้วเงินที่ท่านออมที่ท่านเก็บค่ะใช้ไม่มีวันลดหมดยุบดีไหมคำตอบคือดีแต่มันดูเวอร์ใช่ไหมคะเราเข้ามาที่ตัวอย่างกันเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของคุณหมอท่านหนึ่งนะคะรู้จักฟิลิปก็ออมเงินไม่รู้จักฟิลิปออมเงินอยู่แล้วไหมคะออมนะคะสมมุติเมื่อครู่นี้เป็นตัวอย่างที่จะออมเงินให้ได้9ล้านนะคะออมเฉลี่ยเดือนละ 50,000 12 เดือนก็ปีละ 600,000 ออม 15 ปีต่อเนื่องนะคะจะได้เงินเก็บ9ล้านค่ะเพื่อนๆคิดตามนะคะว่าสมมุติว่าเราเก็บเงินได้9ล้านเราใช้ไป5ล้านเราเหลือเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะคำตอบคือเหลือ4ล้านนะคะถ้าเราเก็บเงินออมเงินได้9ล้านนะคะเราใช้9ล้านมันต้องเหลือเท่าไหร่คะ มันก็ต้องหมดใช่ไหมคะอันนี้ต้องจบโทจบเอกไหมคะถึงจะทราบเรื่องนี้ไม่จำเป็นนะคะเพราะมันเป็นธรรมชาติของเงินค่ะเพื่อนๆเอาใหม่ค่ะเราเก็บเงินได้9ล้านเราใช้12ล้านได้ไหมคะคำตอบคือไม่ได้เพราะธรรมชาติของเงินเราใช้เงินเกินเงินต้นได้ไหมคะคำตอบคือไม่ได้ถูกต้องไหมคะเอาใหม่นะคะอันนี้คือธรรมชาติของเงินนะแต่ตั้งแต่วินาทีนี้ต่อไปถ้าเราสามารถฝืนธรรมชาติของเงินแบบนี้ได้ดีไหมคะสมมติเก็บเงินได้9ล้านใช้5ล้านตะกี้เหลือเท่าไหร่นะคะ4ใช่ไหมคะแต่ถ้าเหลือ9ล้านเหมือนเดิมได้ดีไหมคะ ฟังดูเว่อร์ๆใช่ไหมคะเอาใหม่ค่ะเก็บ9ล้านถ้าใช้9ล้าน ยังเหลือ 9 ล้านเหมือนเดิมได้ ฟังดูคล้ายๆอะไรคะ แชร์แม่มณีใช่ไหมคะ เอาใหม่ค่ะ มีดียิ่งกว่านั้นอีกค่ะ ถ้าเก็บเงินได้ 9 ล้าน เผลอไผลใช้ไปสัก 12 ล้าน อันที่จริงเราใช้เงินเกินเงินต้นไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามี 9 ล้านเราใช้ไป 12 ล้าน แล้วเหลือ 9 ล้านเหมือนเดิมได้ท่านว่าดีไหมคะ มันดูเวอร์นะคะ งั้นเวลาธรรมชาติของเงินค่ะ เราแก้ปัญหาที่ 1 ไม่ได้นะ เราไม่รู้วันเสียชีวิตค่ะ แต่ถ้าวันนี้คนไทยรู้วิธีการออมเงินค่ะ ที่เงินออมก้อนนั้นจะกลายเป็นเงินออมที่ใช้ไม่มีวันลดหมดยุบค่ะเพื่อนๆ การวางแผนเกษียณจะง่ายขึ้นเหมือนพลิกฝ่ามือเลยค่ะสำหรับคนที่ออมเงินเป็นเก็บเงินได้นะคะ อันดาแนะนำให้ออมในรูปของ Asset Design ค่ะ ดูต่อกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เป็นลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ เป็นคุณหมอด้วยนะคะ อายุ 35 ปี รู้จักฟิลิปก็ออมเงิน ไม่รู้จักฟิลิปออมไหมคะ ก็ออมค่ะ แต่ไหนฟังดูแล้วเวอร์นะ ออม 9 ล้านแล้วใช่ไม่มีวันลดหมดยุบค่ะ ทำ scenario ให้ดูหน่อยนะคะ สมมุตินะคะ เราเลือกออมได้นะคะ ออม 600,000 15 ปีได้เงินต้นคือ 9 ล้านถูกต้องไหมคะ อยากออมสั้นกว่านี้ได้ไหมคะ ได้ค่ะ ออมยาวกว่านี้ได้ไหมคะ ได้ค่ะ ออมเยอะกว่านี้ได้ไหม ได้ค่ะ ออมน้อยกว่านี้ได้ไหม ได้ ทุกท่านสามารถออกแบบได้ด้วยตัวของท่านเอง มันถึงชื่อว่า Asset Design นะคะ เพื่อนๆคะดูต่อนะคะ วันนี้ออม 600,000 มีเงินคืนตั้งแต่ปีแรกค่ะ ปีเท่าไหร่คะ 81,000 ค่ะ ไม่ใช่ 3 ปีคืน 5 ปีคืนนะคะ คืนทุกปี คิดตามนิดนึงนะคะ 600,000 อยู่ธนาคาร 1% ได้เท่าไหร่คะ 6,000 อันนี้ได้เท่าไหร่นะคะ 81,000 เยอะไหมคะ เยอะกว่าเยอะเลยถูกต้องไหมคะ แต่เงินคืนหรือกระแสเงินสดช่วงนี้ค่ะ ยังไม่สำคัญนะคะ เหตุผลเพราะว่าวันนี้เพื่อนๆยังมีรายได้อยู่ใช่หรือไม่ แต่ได้มากดีกว่าได้น้อย ได้น้อยดีกว่าไม่ได้ เพิ่นอันนี้ได้มาก ก็ถือว่าเราวินวินกันนะคะ ทีนี้เพื่อนๆเห็นด้วยไหมนะคะ เราไม่ชอบซื้อประกันชีวิต ทำไมถึงรู้ รู้สิ เพราะว่า 1 ฉุกเฉินใช้ได้ไหมคะ ใช้ไม่ได้ เป็นภาระไหมคะ เป็น แต่วันนี้ค่ะเราไม่ได้คุยกันเรื่องชวนซื้อประกันแล้วนะคะ เรากำลังสร้างสินทรัพย์ตัวหนึ่งให้ได้ทั้งแนวตั้ง และก็ให้ได้ทั้งแนวนอนนะคะ ดูแนวตั้งก่อนนะคะ เช่น เราออมไป 9 ล้าน อายุ 55 ค่ะ ถ้าฉุกเฉินเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้เงิน เรามีวงเงินสดพร้อมใช้กรณีฉุกเฉินให้นะคะ เกือบ 8.5 ล้านเลยค่ะ แสดงว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกับบัญชีเงินฝากประจำเราเลยนะคะ เราไม่ได้เสียสภาพคล่องเหมือนกับการซื้อประกันโดยทั่วๆไปแล้วนะคะ นั้นท่านไม่ต้องกังวลนะคะ เอาใหม่ค่ะ ออม 600,000 ถ้าเราเสียชีวิต นะคะ ถ้าเราออมในรูปแบบอื่น ซื้อทองไว้ 600,000 ฝากธนาคาร 600,000 เสียชีวิตก็ได้เท่าไหร่คะ คนที่เรารักก็ได้ 600,000 ใช่ไหมคะ แต่ถ้าออมผ่านโปรเจกต์ Asset Design นะคะ ออม 600,000 ค่ะ เสียชีวิตได้เท่าไหร่คะ 7.2 ล้านค่ะ เสียชีวิตดีไหมคะ ไม่ดีนะคะ แต่ถ้าออม 600,000 ได้ 7.2 ล้านนะคะ กรณีเสียชีวิตไม่ได้คุ้มครองตามทุนประกันเหมือนกับแบบประกันทั่วๆไปแล้วนะคะ เอาใหม่ค่ะ เช่น เสียชีวิตปีนี้ได้ 7.2 ล้าน สมมติเสียชีวิตตอนอายุ 60 ได้เท่าไหร่คะ ตามแบบคือ9ล้าน7เนาะตกลงเสียชีวิตตอนนี้กับอายุ 60 อย่างไหนดีกว่ากัน60 ดีกว่าใช่ไหมคะเพราะเยอะกว่าประกันเนี่ยค่ะ เสียชีวิตบริษัทไหนก็ทำได้หน้านี้ฟังผ่านๆนะคะมันแถมให้ถือว่าเป็นเรื่องของความคุ้มครองแต่หน้าต่อไปอยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะคุณหมอค่ะดีไซน์ไว้ว่าตอนอายุ 61 ปีเขาจะใช้เงินตอนอายุ 61 นะคะได้ใช้ปีเท่าไหร่คะ 360,000 นะคะ เดือนหนึ่งตกลงตก 30,000 บาทนะคะแบงค์พันวันละใบถ้าบอกว่าไม่อยากใช้ตอน 61 อยากใช้ตอน 56 ได้ไหมได้ค่ะไม่อยากใช้ตอน 61 56 อยากใช้ตอน 51 ได้ไหมได้ค่ะงั้นเขาชื่อว่า Asset Design ทุกท่านสามารถออกแบบได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะคะ งั้นคำถามค่ะ 360,000 ปีเดียวกับทุกปีอันไหนดีกว่ากัน เชื่อว่าทุกท่านจะตอบว่าทุกปีย่อมดีกว่านะคะ 360,000 ไม่ใช่ไม่ดีนะคะถ้าได้ 360,000 ทุกปีภาพจะเป็นแบบนี้ค่ะอายุ 61 เราได้ 360,000 62 เราก็ได้ 360,000 360,000 ไปเรื่อยๆดีไหมคะดี งั้นแต่ไม่ดีตรงไหนคะเพราะอะไรคะเพราะเวลาที่เราทำงานมา15 ปีเงินเดือนไม่ขึ้นแย่ไหมคะแย่เพราะอะไรคะ เพราะว่าข้าวของมันแพงขึ้นเงินเราได้เท่าเดิมไม่พอใช้นะคะถ้าได้ 360,000 ทุกปีไปเรื่อยๆได้เงินเท่าเดิมนะคะแต่ค่าของเงินมันลดลงค่ะด้วยเจ้ากรรมนายเวรตัวหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าเงินเฟ้อค่ะเช่นได้เดือนละ 30,000 ปีละ 360,000 อยู่นะคะค่าของมันค่ะเหลืออยู่แค่เดือนละ 20,000 หรือปีละ 240,000 เองค่ะทุกท่านคะ 360,000 ที่ทุกท่านว่าดีได้ทุกปีดีกว่าเนี่ยเสียใจด้วยค่ะ 360,000 ได้แค่ปีเดียวค่ะเพราะปีต่อๆไปจะเพิ่มขึ้นเป็น 370,000 390,000 400,000 430,000 และตรงนี้นะคะละไว้ในฐานที่เข้าใจว่ามันเพิ่มขึ้นทุกๆปีตลอดไปเพื่อเอาไว้สู้กับ อะไรคะถูกต้องค่ะเพื่อเอาไว้สู้เงินเฟ้ออย่างนั้นเราไม่ต้องห่วงค่ะว่าระยะเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะเรายังคงไปกินร้านอาหารร้านเดิมได้เพราะค่าของเงินที่เราได้อะค่ะมันสามารถสู้กับเงินเฟ้อได้ค่ะ คราวนี้ดูต่อนะคะ 360,000 370,000 390,000 ไล่ไปเรื่อยๆนะคะละไว้ในฐานที่เข้าใจมันเพิ่มขึ้นเพื่อสู้เงินเฟ้อตลอดไปนะคะให้เพื่อนๆลองคิดตามนะคะสมมติว่าตอนนี้ค่ะ61ได้ 360,000 ถ้าดอกเบี้ย 1% เนี่ย เราต้องใช้เงินคือ36ล้านถูกต้องไหมคะ ถ้าดอกเบี้ย 1% นะคะเราต้องใช้เงิน36ล้าน ถึงจะได้ผลตอบแทนคือ 360,000 ถูกต้องไหมคะแต่โปรเจกต์ที่ชื่อว่า Asset Design ค่ะเก็บเงิน9ล้านแต่ทำงานได้เท่ากับเงิน36ล้าน18ล้านดีไหมคะเวอร์มีเวอร์กว่านี้อีกค่ะทุกท่านลองสังเกตตอนอายุ81นะคะ81เนี่ย มันจะเป็น 2 เท่าของ 360,000 นะคะ คือ 720,000 ท่านคิดตามนะคะ ถ้าเราต้องการผลตอบแทนปีละ 720,000 เราต้องใช้เงินต้นเท่าไหร่ ถ้าสมมติผลตอบแทนคือ 1% กับพันธบัตรรัฐบาลนี่แหละค่ะ 1% ณ ปัจจุบัน เราต้องใช้เงินต้น 72 ล้านถึงจะได้ผลตอบแทนคือ 720,000 นะคะ ถ้าผลตอบแทนคือ 2% เราต้องใช้เงินต้นคือ 36 ล้านค่ะ แต่วันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านนี้ใช้เงินแค่ 9 ล้านค่ะ แต่ทำงานได้เท่ากับเงิน 72 ล้าน 36 ล้าน เวอร์ไหมคะ เวอร์มากนะคะ อ่ะตัวกระแสเงินสดเนี่ยค่ะ ตัวบำนาญนะคะ ตัวผลตอบแทน ตัวเงินคืนแล้ว แต่ท่านจะเรียกเลย จ่ายไปถึงอายุเท่าไหร่คะ 90 ค่ะ ออมเงินแค่ 9 ล้าน แต่ได้ใช้ 23 ล้านดีไหมคะ โอ้ดีมากเลย แต่มีข้อแม้ว่าต้องอยู่ให้ถึงอายุเท่าไหร่คะ 90 ค่ะ ซึ่งเวลาถามคนส่วนใหญ่นะคะว่าอยู่ถึง 90 ง่ายหรือยาก คนส่วนใหญ่จะตอบว่าอะไรคะ ยากถึงยากมากนะคะ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างว่าถ้าเก็บเงิน 9 ล้านได้ใช้ไปเรื่อยๆจนถึง 90 เนี่ยได้ใช้ 23 ล้านนะคะคำตอบคือมันโอเค แต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่ไม่ถึง 90 หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจง่ายขึ้น ขอยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะ เราอยู่ไม่ถึง 90 แต่อยู่ถึงอายุเฉลี่ยของคนไทยในปัจจุบันแล้วกันนะคะ คือ 85 ให้ทุกท่านลองเดาค่ะว่า เงินที่รับอะค่ะ 80,000 80,000 ไล่มาทุกปี 360,000 370,000 ไล่มาจนถึงอายุ 85 ค่ะ ลูกค้าท่านนี้รับเงินไปแล้วเท่าไหร่ ออมเงินไว้เท่าไหร่นะคะ 9 ล้านนะคะ ถ้าเรารับไปใช้แล้ว 12 ล้าน เกินเงินต้นไหมคะ เกินนะคะ ท่านลองเดาสิคะว่าคิดว่าถึง 12 ล้านไหม ถ้าถึงก็แสดงว่าเกินเงินต้นนะคะ ขอเฉลยแล้วกันนะคะ ออม 9 ล้านค่ะ รับไปใช้เรื่อยๆจนถึงอายุ 85 เนี่ย ไม่ใช่ 9 ล้าน ไม่ใช่ 5 ล้าน ไม่ใช่ 12 ล้านนะคะ แต่เป็นเงินเท่าไหร่คะ 16,425,000 ไม่ขาดไม่เกินแม้แต่บาทเดียวค่ะ 16 ล้านเกินเงินต้น 9 ล้านไปเยอะไหมคะ เยอะ เยอะนิดเดียวหรือเยอะมากคะ เยอะมากนะคะ ปรากฏพออายุ 85 เกิดหายใจเข้าแล้วลืมออกแปลว่าอะไรคะ ตายหรือเสียชีวิตถูกต้องไหมคะ คนที่ท่านรักนะคะ คนที่ลูกค้าท่านนี้รักก็ยังคงรับเงิน 9 ล้านไปเหมือนเดิมค่ะ ทายาทของเขานะคะ แสดงว่า 16 ล้านรับไปยังคะ รับไปแล้วใช้หมดหรือไม่หมดไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้น ทายาทหรือคนที่เขารักยังคงรับ 9 ล้านนะคะ ตรงนี้แค่ย้ายเงินจากกระเป๋าซ้ายมาไว้กระเป๋าขวา ออมเงินในรูปของ Asset Design ค่ะ เงินที่ออมไม่ว่าจะเป็นกี่บาทก็ตาม มันจะกลายเป็นเงินต้นที่เก็บไว้ใช้แล้วไม่มีวันลดหมดยุบนะคะอันนี้เป็นความน่ารักข้อที่1นะคะ ความน่ารักข้อที่2ค่ะ สมมติเอา 600,000 ไปซื้อทองซื้อหุ้นนะคะ ปรากฏว่าเราโชคร้ายพิการทำงานไม่ได้ เราก็จะมีทองมีหุ้น มูลค่าคือ 600,000 บวกๆถูกต้องไหมคะ แต่หลังจากนั้นเราจะไม่มีรายได้มาซื้อทองซื้อหุ้นใหม่ไงคะ ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเป็นโปรเจกต์นี้นะคะ ออม 600,000 แล้วโชคร้ายพิการทำงานไม่ได้นะคะ อีกประมาณ8 ล้าน 4ฟิลิปจะออมแทนท่าน ฟังดีๆนะคะ ออมไปแค่ 600,000 เกิดพิการทำงานไม่ได้อีกประมาณ8 ล้าน 4ฟิลิปจะออมแทนดีไหมคะ ดี พิการดีไหมคะ พิการไม่ดีค่ะ แต่ถ้าโชคร้ายพิการฟิลิปออมแทนดีไหมคะ ดีนะคะ มีคำถามที่น่าสนใจกว่านั้นค่ะ ถ้าฟิลิปออมแทนแล้วนะคะ สมมติเราไม่ได้เสียชีวิตนะคะ เราออมไปแล้ว 600,000 นะคะ แค่ 600,000 แล้วเราก็รับมาเรื่อยๆถึงอายุ 85 ถ้าเพื่อนๆจำตัวเลขได้นะคะ เราออมแค่ 600,000 แต่เราใช้ไปแล้ว 16 ล้านดีไหมคะ เชื่อเถอะค่ะว่าพิการดีเพราะว่าออมแค่ 600,000 เอง แต่ได้ใช้ตั้ง 16 ล้านค่ะ คำถามที่น่าสนใจคือ ถ้าเสียชีวิตณอายุ 85 ค่ะ คนที่รักเราควรได้เงินเท่าไหร่ไปนะคะ เราออมแค่เท่าไหร่นะคะ 600,000 เอง รับไปแล้วเท่าไหร่ 16.4 ล้าน เกิดโชคร้ายเสียชีวิตนะคะ คนที่เรารักไม่ได้รับ 600,000 นะคะ ทุกท่าน ยังคงรับ 9 ล้าน 2 เหมือนเดิมนะคะ แสดงว่าถ้าเราโชคร้ายพิการค่ะ คนที่เรารักได้เงินตามที่เราอยากเก็บ ไม่ใช่ได้เงินเท่าที่เราเก็บได้นะคะ ถ้าอย่างนั้นต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า อันดาไม่ได้ชวนทุกท่านซื้อประกันแล้วนะคะ Asset Design หรือการออกแบบรายได้แบบนี้ค่ะ เปรียบเสมือนการลงทุนซื้อเครื่องพิมพ์ธนบัตรค่ะ มาพิมพ์เงินใช้เองที่บ้านนะคะ เช่น เครื่องพิมพ์เครื่องนี้ราคา 9 ล้านนะคะ เราไม่ต้องวางดาวด้วยนะคะ ไม่ต้องซื้อเงินสดค่ะ ผ่อน 15 ปีไม่มีดอกเบี้ยก็คือ 600,000 15 ครั้งถูกไหมคะ ได้เครื่องพิมพ์แบงค์เครื่องหนึ่งราคา 9 ล้านนะคะ เราพิมพ์เงินใช้ไป 16.4 ล้าน เกินราคาเครื่องหรือยังคะ เกินแล้วนะคะวันนั้นเครื่องก็เก่า เราก็แก่เป็นอะไรขึ้นมาให้ลูกหลานนะคะ เอาเครื่องเครื่องนี้มาขายคืนที่ฟิลิปได้เงินคืนเท่าไหร่คะ 9 ล้านค่ะ สรุปท่านได้เสียเงินซื้ออะไรไปไหมคะ ไม่ได้เสียอะไรเลยถูกต้องไหมคะ เอาใหม่ค่ะ อันดาขอเปรียบแบบนี้ค่ะว่าอันนี้ค่ะ scenario ที่ 3 นะคะ Asset Design ค่ะ เปรียบเสมือนการเลี้ยงบุตรบุญธรรมนะคะ มีลูกค้าท่านหนึ่งนะคะของทางหัวหน้าอันดานะคะ ท่านถามว่าทำไมถึงทำค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นหลักล้าน เป็นหลัก7หลักเลยชื่อเล่นของหัวหน้าของอันดาชื่อต้องนะคะ คุณหมอก็ถามว่าเขาสอนประทานโทษค่ะ เขาสอนเทรดหุ้นนะคะ ในส่วนตรงนี้ทางคุณต้องก็ตอบว่าอนุพันธ์ใช่ไหมฟิวเจอร์ใช่ไหม ทางอาจารย์ก็บอกว่าไม่ใช่นะคะ อสังหาใช่ไหมไม่ใช่ค่ะ ถ้างั้นโทษค่ะ เป็นหุ้นหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ แล้วการลงทุนอะไรที่มันเป็นการเสี่ยงที่สุดนะคะ อาจารย์บอกว่าคุณต้องรู้จักหุ้นลูกไหมคะ คุณต้องก็บอกว่าลูกมันเกี่ยวอะไรกับการลงทุนนะคะคุณต้องไม่รู้จักลูกเหรอลูกที่ร้องอูแวอูแวค่ะนั่นนี่สิคะแล้วลูกเกี่ยวอะไรกับการลงทุนอาจารย์ท่านนี้ตอบได้ดีมากค่ะคุณต้องคะคุณต้องคะ ลูกเนี่ยค่ะเรารู้ไหมว่าเราต้องลงทุนกับลูกหนึ่งคนเนี่ยกี่บาทรู้ไหมไม่รู้คาดการผลตอบแทนได้ไหมไม่ได้เลี้ยงเขาทำไม นั่นน่ะสิคะ ตัว Asset Design ค่ะเปรียบเสมือนบุตรบุญธรรมนะคะที่เราเลี้ยงเขา9ล้านเขาเป็นอภิชาตบุตรค่ะเลี้ยงเรา18ล้านถ้าค่าเลี้ยงดูที่เราเลี้ยงดูเขานะคะไปไหนไหมคะไม่ไปไหนก็ยังกลับไปหาลูกจริงๆของเรานะคะถ้างั้นอันดาขอฝากไว้ด้วยนะคะการออกแบบที่สำคัญตัวหนึ่งแผนการเงินที่ไม่ใช่ระยะสั้นนะคะแต่เป็นตลอดชีวิตถ้าท่านมีลมหายใจถึงวันใดเราควรมีรายได้ถึงวันนั้นแม้ว่าไม่ได้ทำงานเห็นด้วยไหมคะแล้วก็อันนี้นะคะ อยากจะให้ท่านดูสไลด์ต่อไปนี้นะคะว่าจริงๆแล้วมีคนถามว่า ฟังมันดูเวอร์วังมากค่ะมันออกแบบมายังไงนะคะจริงๆเขามีการทำวิจัยนะคะว่าในโลกนี้ค่ะคุณสมบัติของรายได้ประจำที่ดีของมนุษย์คนหนึ่งค่ะควรจะมีหน้าตาอย่างไรนะคะทุกท่านต้องลองถามตัวเองว่าข้อไหนไม่ดีช่วยกันเอาออกนะคะมี6ข้อนะคะเขาบอกว่ารายได้ประจำค่ะ เราไม่ควรได้5ปี10ปี15ปีรายได้ของเราควรมีรายได้ตลอดชีวิตเห็นด้วยไหมคะ ข้อที่2ค่ะรายได้ของเราค่ะบางเดือนได้หมื่นบางเดือน 5,000 บางเดือนไม่ได้แบบนี้เราจะใช้ชีวิตยากอย่างนั้นรายได้ของเราควรรู้ว่าได้เท่าไหร่แล้วได้แน่นอนนะคะข้อที่3ค่ะ ถ้ารายได้ของเราเท่าเดิม ข้าวของมันแพงขึ้นเงินมันจะไม่พอใช้อย่างนั้นรายได้ของเราควรเพิ่มขึ้นทุกๆปีเพื่อเอาไว้สู้กับอะไรคะเงินเฟ้ออย่างนั้น3ข้อนี้ค่ะที่เป็นคุณสมบัติที่ดีของรายได้ท่านอยากเก็บไว้ทั้ง3ข้อหรืออยากเอาข้อไหนออกไหมคะเก็บไว้เนาะข้อที่4ค่ะรายได้เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลคนใช้น้อยรายได้น้อยไม่เป็นไรค่ะพอใช้แต่ถ้าคนใช้เยอะรายได้น้อยไม่พอใช้อย่างนั้นรายได้ต้องออกแบบได้ของใครของท่านนั้นนะคะข้อที่5ค่ะ รายได้ระหว่างเสียภาษีกับไม่เสียภาษีท่านเลือกอะไรคะ ไม่เสียถูกต้องไหมนะคะรายได้ระหว่างมีภาระค่าใช้จ่ายกับไม่มีภาระค่าใช้จ่ายไม่มีภาระค่าใช้จ่ายถูกต้องไหมคะรายได้ระหว่างทำงานกับไม่ต้องทำงานไม่ทำงานถูกไหมคะอย่างนั้นข้อที่5นี่แหละค่ะเป็นสุดยอดนะคะข้อสุดท้ายค่ะเขาบอกว่ารายได้หรือเงินเก็บเงินออมไม่ควรตายตกไปตามเรา งั้นเราบอกว่าทั้ง6คุณสมบัติเนี่ยค่ะการลงทุนอย่างอื่นทำได้แบบนี้ไหมมันอาจจะทำไม่ได้นะคะแต่ถ้าการออมกับ Asset Design ค่ะก็คือตัวที่เราเพิ่งคุยกันเมื่อครู่นี้ได้ตลอดชีพไหมคะตลอดชีวิตนะคะได้แน่นอนไหมคะแน่นอนสู้เงินเฟ้อได้ไหมคะได้ออกแบบได้ไหมคะได้เสียภาษีไหมคะไม่เสียค่ะหมายถึง16ล้านเสียไหมคะไม่เสียค่ะ9ล้านส่งต่อให้ทายาทเสียไหมคะไม่เสียค่ะต้องทำงานไหมคะก็ไม่ต้องค่ะเงินออม9ล้านยังอยู่ไหมคะก็ยังอยู่นะคะ อันนี้คือ 6 คุณสมบัติที่ถูกออกแบบมาเป็นตัว Asset Design งั้นถึงบอกว่ามันเป็นนวัตกรรมการเงินที่คนไทยอยากได้ แค่เขาไม่รู้ว่ามีขายนะคะ จึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะไปเล่าให้ลูกค้าฟังนะคะ โดยสถานการณ์โควิดเป็นบททดสอบที่ดีเลยว่าเห็นไหมคะว่าแค่เราหยุดแค่หลัก1วันหลักเดือนก็ยังมีผลกระทบกับเราเองเลยถูกต้องไหมคะ ถ้าเราหยุดสัก 20 ปีจะมีผลกระทบยาวนานแค่ไหน อย่างนั้นการออกแบบรายได้ประจำนะคะ ต้องออกแบบ ตลอดชีวิตของเรานะคะ คราวนี้ ดูในสไลด์นี้นะคะ เหลืออีกเพียง2สไลด์ก็จะจบแล้วนะคะ 1 ถ้าท่านเป็นตัวการ์ตูนสีเขียวๆนะคะ มีสามเหลี่ยมให้ท่านเดินขึ้น2สามเหลี่ยมนะคะ ฝั่งซ้ายคือสีส้ม ฝั่งขวาคือสีฟ้า ท่านว่าสามเหลี่ยมอันไหนเดินขึ้นง่ายกว่ากันคะ ทุกท่านคงตอบเหมือนกันเนาะว่าสีฟ้าไงนะคะ เพราะงั้นถ้าสามเหลี่ยม2อันคือการวางแผนทางการเงินแล้ว แล้วก็จุดสิ้นสุดคืออายุ 60 นะคะ เราต้องการเงินเก็บแค่ 9 ล้าน แค่ 9 ล้านตรงนี้ค่ะ สมมติว่าถ้าเราไปวางแผนตอนอายุ 55 ค่ะ ง่ายหรือยากคะ ยากมากค่ะ ทางมันจะชันมากค่ะ แต่ถ้าวันนี้ค่ะ เราเริ่มเก็บออมนับตั้งแต่เราฟังคลิปนี้นะคะ การเดินของท่านจะง่ายมาก เพราะทางมันลาดน้อยกว่าทางชันนะคะ อย่างนั้นไม่สำคัญหรอกค่ะว่ารายได้ของท่านจะเยอะหรือน้อย แต่สำคัญคือเงินที่เป็นของท่านและเหลือเป็นเงินออมจริงๆ แล้วท่านจะได้ใช้ตลอดชีวิตเนี่ยค่ะ มันเหลือเท่าไหร่ต่างหากนะคะ และอย่าลืมเก็บเงินแล้วอย่าเก็บให้ได้แนวตั้งอย่างเดียว ต้องได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ อยากจะสรุปตรงนี้ว่า Asset Design ไม่ใช่การซื้อประกันแล้วค่ะ มันคือสินทรัพย์ที่เอาไว้สร้างรายได้ประจำหรือเงินแนวนอนนะคะ และที่สำคัญค่ะ มันทำให้เงินต้นที่ท่านเก็บออมนะคะ ถ้าท่านออมเงินเป็นเก็บเงินได้ เงินออมก้อนนั้นจะกลายเป็นเงินที่ใช้ไม่มีวันลดหมดยุบค่ะ ทีนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายท่านคงจะมีคำถามนะคะ แต่เนื่องจากถ้ารอคำถามจากทุกท่านนะคะ เวลาก็จะรันไปเรื่อยๆ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็ เราฟังมาจนขนาดนี้นะคะ ต้องถามว่าท่านชอบหรือไม่นะคะ ลองตอบในใจดูถ้าท่านชอบ ไม่ต้องทำตามตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ ชีวิตใครชีวิตของท่านนั้นออกแบบเองได้ด้วยตัวท่านเอง ถ้าท่านไม่ชอบ Asset Design เนี่ยด้วยเหตุผลอะไรบ้าง ขอยกตัวอย่างนะคะ เรานะคะมีบรรยายคณะแพทย์นะคะ บรรยายองค์กร บรรยายธุรกิจเยอะมาก เช่น ลูกค้าบางท่านบอกว่า โอ้ ผมเอาไปลงทุนเล่นหุ้นนะคะ ได้ผลตอบแทนดีกว่านี้อีก เห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยค่ะ อันดาเองก็เห็นด้วยนะคะ ตั้งแต่ฟังอันดาพูดมามีประโยคไหนไหมคะ ที่อันดาบอกว่าตัวนี้ได้ผลตอบแทนมากกว่าหุ้น มากกว่ากองทุน ไม่มีสักประโยคนึงถูกต้องไหมคะ สำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ สิ่งที่ท่านทำธุรกิจที่ท่านทำ สินทรัพย์ที่ท่านบริหารจัดการนะคะมันเอาเวลากับความสามารถของท่านไปจัดการถูกต้องไหมคะเราให้ป้าขายกล้วยทอดหน้าปากซอยเล่นหุ้นแทนเราได้ไหมคะไม่ได้ไงเพราะมันต้องใช้เวลาและความสามารถของเราถูกต้องไหมคะอย่างนั้นเราบอกว่าตัวนี้ค่ะผลตอบแทนไม่ได้สูงที่สุดในประเทศไทยถ้าเทียบกับการลงทุนนะคะแต่มันสามารถแก้ปัญหา อะไรคะ ก็รายได้ประจำที่สินทรัพย์ต่างๆมันทำไม่ได้ไงคะอย่างนั้นตัวนี้มันคือการออกแบบรายได้ประจำนะคะตราบใดที่เรายังมีลมหายใจเราก็ยังมีรายได้ถึงวันนั้นนะคะมีอะไรคะไม่ค่อยคุ้นชื่อบริษัทมันจะมั่นคงไหมนะคะตอบง่ายๆค่ะถ้าอันดาบอกว่าไม่มั่นคงจะทำไหมคะก็ไม่ทำถ้าบอกว่ามั่นคงเชื่อไหมคะก็ไม่เชื่อลูกค้าคะชอบคอนเซ็ปต์ของ Asset Design ไหมคะถ้าชอบยังไม่ต้องเชื่ออันดานะคะว่ามั่นคงหรือไม่มั่นคงถ้าสมมุติว่ามันมั่นคงพิสูจน์ได้ไม่ใช่แค่คำพูดของอันดานะคะแต่ว่าพิสูจน์ได้ด้วยลายลักษณ์อักษรท่านว่าดีไหมคะ ดีนะคะทำไหมคะทำนะคะอ่ะมาดูว่าบริษัทเลิกกิจการใครจะรับผิดชอบ อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตนะคะบริษัทเลิกกิจการใครจะรับผิดชอบวันนี้ค่ะถ้าท่านรวยมีเงินเป็นพันล้านท่านอยากเปิดบริษัทประกัน เปิดได้ไหมคะ แปลกนะคะเปิดไม่ได้นะคะท่านอยากเปิดคาแคร์ท่านอยากเปิดห้างสรรพสินค้าท่านมีเงินท่านก็เปิดได้แล้วนะคะแต่ประกันชีวิตเป็นธุรกิจควบคุมค่ะถ้าท่านอยากเปิดท่านต้องรอคนอยากขายก่อนค่ะท่านอยากปิดปิดได้ไหมคะ ธุรกิจบ้าอะไรก็ไม่รู้ค่ะอยากปิดก็ปิดไม่ได้อยากเปิดก็เปิดไม่ได้ค่ะอยากปิดต้องรอคนมาซื้อก่อนอันนี้เป็นข้อกฎหมายนะคะวันนี้อันดาไม่มีเวลาเจาะลึกนะคะแต่อยากให้เห็นภาพว่าวันนี้ถ้าบริษัทมั่นคงแต่สินค้าไม่น่าสนใจมั่นคงไปก็อย่างนั้นจริงไหมคะแต่ถ้าวันนี้สินค้าน่าสนใจและพิสูจน์ได้ว่าฟิลิปเนี่ยมั่นคงมากๆคำถามต้องอยู่ที่ท่านแล้วค่ะว่าถ้ามันมั่นคงจริงๆการออกแบบการออมและแก้ปัญหาได้ตลอดชีวิตแบบนี้จะเป็น solution หรือเป็นคำตอบของท่านหรือไม่สุดท้ายนี้ค่ะเนื่องจากเวลาที่จำกัดนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะตั้งใจที่จะศึกษาตัว Asset Design นะคะมีคำถามอะไรก็สามารถเจอกันก็สอบถามได้แอดไลน์เบอร์โทรนะคะหรือถามทางคอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันขอให้ท่านเฮงๆรวยๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีนะคะ